ผู้ที่มีปัญหาเรื่องตอมทันซินหนักเสษตอนนั้นกับไมเกรนค่ะอันไหนแรงกว่ากันผมจําไม่ได้แล้วเหมือนกันคู่กันเลยค่ะพอกันเลยสลับกันระดับหนึ่งถึงสิบเป็นเยอะอะค่ะต้องไปฉีดยากลางดึกอะค่ะเกินสิบเลยใช่ไหมค่ะอ่ะแล้วยังไงครับพอเล่าอาการให้ฟังดอนได้ไหมฮะตอนนั้นก็โรคประจําตัวเนี่ยนะจะมีอยู่สองอย่างก็คือว่า เป็นต่อมทอนซิลอักเสบกับไมเกรนจะเป็นสลับกันเดือนหนึ่งเนี่ยจะสลับกันสองอย่างมาตอาเลยใช่ค่ะจะกินยาตลอดเลยทั้งเดือนเนี่ยทอนซิลนี่จะมาตอนที่อากาศเย็นแล้วก็ฝนตกอย่างหน้าฝนอย่างเงี้ยนะคะนุจะกินยาตลอดเลยแล้วจะพูดไม่ได้อาการคือค่ะไม่มีเสียงเลยไม่มีเสียงเลยแล้วเจ็บคอแสบคอมากเหมือนลูกกระเดือกเนี่ยเต็มคอเลยค่ะเอ้ยคุณมีลูกกระเดือกด้วยหรอมีค่ะมีกระเดือก มันเหมือนมันมันโตเต็มคอเลยนะคะโมแซวเล่นนะผู้หญิงก็มีนะแต่มันไม่ใหญ่ใช่ไหมอาจารย์ครับขอความรู้นยฮะคือมันเป็นกระดูกที่ยื่นออกมาแบบของผู้ชายเนี่ยนะคะแล้วมันเคลื่อนที่ได้ผมถึงแซวถ้าผู้หญิงมีลูกกระเดือกนี่แปลกๆก็อาจจะเหมือนผู้ชายครับเพราะว่ามันโตเต็มคอเลยค่ะความรู้สึกของเรา่มันนบวมใช่ต่อมทันซินบวมด้วยแล้วความรู้สึกของเราเนี่ยเรากึ้นน้ำลายไม่ได้ ยอย่าว่าแต่อาหารเลยนะคะน้ําลายยังกลืนลงไปไม่ได้ะคะ่ะแล้วกินยาก็กินยาก็ตอนแรกอะไปก็คือว่าต้องฉีดยาก่อนฉีดยาอือ่าฉีดยาแล้วคุณหมอก็จะจัดยาฆ่าเชื้อแก้อักเสบอือ่าแล้วก็ลดอาการแพ้ะค,ะครับนะคะหลายตัวมากต้องกินตลอดพอต่อมทอนซิลเริ่มจางลงก็เริ่มมาปวดหัวไมเกรนไม่รู้อาจจะเครียดด้วยไง อาจจะเครียดด้วยแล้วก็พักผ่อนน้อยเพราะว่าช่วงสี่ถึงห้าปีที่แล้วเนี่ยนุชเพิ่งคลอดน้องนะคะคลอดน้องแล้วก็จะพักผ่อนน้อยเพราะเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงลูกคนเดียวแล้วเป็นอย่างนี้กี่ปีประมาณห้าปีค่ะโอ้โหทุกเดือนทุกเดือนค่ะต้องกินยาตลอดก็ต้องไปหาหมอใช่พอไมเกรนก็กินยาแก้ปวดใช่ค่ะพอไมเกรนหายกลับมาทอนซินใช่ค่ะมันตรงเวลาเป๊ะเลยเป๊ะเลยค่ะโลกนี้ช่างมีระเบียบจริงๆเหมือนเหมือนกับ เป็นโรคประจําตัวเป็นมันติดตัวเราตลอดเลยอ่ะแล,แล้วตอนที่ตั้งท้องค่ะมีน้องเนี่ยให้นมก็ต้องทานยาไม่ไม่ตอนนั้นยังค่ะอ,อ๋อยังไม่เป็นใช่ตอนพอ,พอตอนนั้นยังไม่เป็นแต่พอเริ่มน้องเริ่มโตเริ่ม,เ,มเหมือนมันสะสมมั้งพอน้องเริ่มโตมค่ะประมาณคืออดนมแล้วค่ะอย่านมแล้วตอนนั้นเริ่ม น้องเริ่มโตเริ่มดื้อเริ่มอะไรเริ่มเก็นนตอยังดีนะไม่เป็นตอนที่มีน้องด้วยก็อักเสบลายใช่แล้วยังไงหาหมอทุกอย่างทุกอย่างค่ะก็จะได้ยาอย่างนี้มาตลอดใช่ส่วนส่วนไมเกรนเนี่ยนะคะเวลาแดดร้อนเราออกไปตากผ้าผ้าอ้อมลูกเนี่ยแดดร้อนเนี่ยตากผ้าเราผ้าลูกโดนแดดนี่นะคะพอเข้ามาเนี่ยมันจะปวดเบ้าตามากเลยเราต้องหลับตาพอหลับตาแล้วเนี่ยเหมือนเหมือนมีดวงไฟอะนะคะขึ้นที่ตาเต็มเลย วิ่งวิงวิงค่ะาวิงวิงมีดวงไฟขึ้นที่ที่ตาเนี่ยเต็มเลยแล้วก็พออีกสักพักหนึ่งจะเริ่มปวดที่ท้ายทอยขึ้นมาที่ศีรษะครึ่งหนึ่งนะคะปวดอยู่อย่างนั้นบางทีเดินเซซแบบไปข้างที่ปวดเลยนะคะอยู่อย่างนั้นนานมากถ้าไม่มียาแก้ปวดไมเกรนกินแล้วก็ยาที่เพิ่มเลือดเลี้ยงสมองค่ะขยายหลอดเลือดไปเลี้ยงสมองก็จะปวดอยู่อย่างนั้นอ่ะสองสามชั่วโมงค่ายาเดือนหนึ่งเท่าไหร่ก็เยอะค่ะไปหาคุณหมอก็เยอะ จนจนแฟนบอกว่าคงไม่ได้หายเพราะกินยาคงจะตายเพราะกินยา oh. ค่ะเพราะว่านุ <c ười> กกินยาเยอะมากใช่ค่ะเพราะว่านุชอน่ะเวลานุชเอาซองยาเนี่ยที่จะมาทิ้งกันนะคะ <c ười> มันเยอะมากอะค่ะมันกรอบมาเป็นกรอบกรอบกำกำเลยตู้ยานุชเนี่ยจะมีแต่ยานุชทั้งนั้นเลยนี่ไงเขาถึงบอกตอนนี้ให้เอายาพวกนั้นไปนแลกไข่ มันทิ้งไปเลยมัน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 ช้าไปแล้วค่ะมันมันตอนนี้มันหายแล้วค่ะเป็นปีเพราะว่านุชได้บิมเมื่อตอนเดือนกุมภาปีห้าสี่อะใครอย่าเอาเผลอเอาบิมไปแลกนะเสียของมีประโยชน์กว่าเยอะเลยนะฮะอาจารย์ครับตอมทอนซินหนักเสบนี่มันมันเป็นโรคที่เกิดจากอะไรครับแล้วก็มีโอกาสเป็นกรรมพันธุ์ไหมคงไม่เป็นกรรมพันธุ์น์คะคือตอมทอนซินเนี่ยมันทำหน้าที่ดักเชื้อโรคนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้ามันดักเอาไว้เยอะมันก็มีโอกาสเกิดการอักเสบอ,อะไรได้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามันคือต่อมทอนซิลอักเสบไม่ถ้านานๆอักเสบเนี่ยนะมันก็ไม่เป็นไรแต่นี้อักเสบบ่อยมากมพาะปกติเขาบอกว่าถ้ามันอักเสบประมาณสี่ครั้งต่อปีเนี่ยนะฮะครับคือเป็นทุกสามเดือนเนี่ยหมอเขาจะแนะนําให้ตัดใช่ค่ะ<อ>เคยค่ะคุณหมอแนะนําให้ตัดแต่ว่าเราก็ไม่อยากะคะ่ะเราก็ไม่อยากเราก็หา,า,หาอาหารเสริมทุกชนิดเลยมาลองทานดูทานดูบางตัวก็ นอนหลับกินอิ่มนอนหลับอ้วนตุ้ยแบบอ้วนมากเลยอะค่ะบวมเลยใช่ใช่กินกินอิ่มนอนหลับทําให้เรานอนหลับแต่ว่าพอสักระยะหนึ่งก็ไม่ดีขึ้นก็เลิกอย่างเงี้ยค่ะก็คือไม่หายไม่หายค่ะหมอไหนยาไหนก็ไม่หายไม่หายก็ยังบอกว่าต้องเป็นอย่างเงี้ยจนตลอดจนสามีบอกว่าต้องตายเพราะกินยามากกี่ปีนะฮะตอนประมาณห้าปีค่ะเป็นอยู่ห้าปีห้าปีสุดท้ายแล้วมาเจอบิมค่ะมีพี่เขามาแนะนําเราก็ ตอนแรกเราก็ไม่อยากเชื่อหรอกนะเพราะว่าเราลองอาหารเสริมมาเยอะนะคะเราก็ไม่อยากเชื่อแต่ทีนี้ว่าก็ลองดูเพราะว่าเราดูในที่พี่เขาเอางานวิจัยของอาจารย์มาให้ดูแล้วก็ออกทีวีด้วยออกข่าวด้วยนะคะมีอะไรการันตีมากมายเราก็เลยลองเผื่อเราจะหาอีกตัวหนึ่งแล้วก็ราคาก็พอรับได้ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรมากมายเพราะว่าเราก็เป็นคนที่กินอาหารเสริมตลอดอยู่แล้วคะเราก็เลยลองดูเรื่องเรื่องต่อมทอนซินนะ แพ้ที่ว่าเจ็บคอหายใจลําบากเนี่ยนะคือน้ําลายไม่ลงเนี่ยนะคะตื่นเช้ามาเนี่ยดีขึ้นเลยเพราะตื่นเช้ามาทุกที่เรานอนห้องแอร์นะคะแต่นุต้องเปิดแอร์นอนอ่ะอุณหภูมิที่ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดคือสงสารลูกกับสามีมากเลยแต่มันจะร้อนเลยนะใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเย็นไม่ได้ไงคะเย็นก็เย็นนาวก็ทรมานใช่พอตื่นเช้ามาเนี่ยเราจะเจ็บคอมากอืเจ็บคอแล้วเราแสบคอแล้วแล้วตรงนี้เนี่ยมันติดไปยันลูกด้วยนะคะ ติดไปถึงลูกด้วยลูกก็เป็นภูมิแพ้ต่อมทอนซิลเหมือนกันอแล้วลูกนุษนุษก,ก็ให้ได้นุษก,ก็ให้บิมแต่บิมเป็นตัวน้าอะคะ่ะน้ํามังคุดให้ลูกค,ค่ะแล้วลูกก็ดีมากแล้วก็มาถามอาจารย์ว่าลูกนุษตัวร้อนเนี่ยต้องต้องทำยังไงอาจารย์บอกว่าให้ดื่มน้ํามังคุดสิบนาทีตัวลูกคุณจะเย็นนุษก,ก็กลับไปทดสอบเลยนะจริงๆค่ะแล้วลูกนุษก,ก็จะไปหาคุณหมอ,อย่างเงี้ยตลอดเหมือนกันเหมือนก็นคืออยู่โรงพยาบาลเดียวกัน แม่กับลูกอยู่โรงพาบาลเดียวกันถ้าไปหาคุณหมอเนี่ยไปเป็นคู่ไปเป็นคู่ค่ะได้สวดรถไหมฮะไม่ได้ค่ะอ๋อวก็ค่ะแล้วเป็นอยู่อย่างนี้ตลอดแล้วถามว่าสามีนอนอยู่ด้วยเนี่ยจะติดไหมแน่นอนอต้องติดแต่เขาเป็นผู้ชายเขาแข็งแรงกว่าเราแต่เขาก็จะเป็นเหมือนกับว่าเขาเป็นไซนัสอักเสบ ก็ใกล้เคียงกันะใช่เกี่ยวกับโรบคือเขาไม่ออกไม่อออกาการอย่างเรามากนะคะแต่เขาเหมือนเขาเป็นเลื้อรลังอ่ะอืมอ่ะเขาก็ไปทํางานเขาก็ไปหาคุณหมอโดยที่เราไม่รู้เรื่องไงเขาไปหาคุณหมอคุณหมอก็ให้น้ําเกลือมาล้างจมูกให้อะไรมาอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาเราก็ไม่เคยดูในเรื่องยาของเขาอะนะคะเขาก็จัดการตัวของเขาเองครับแต่ทีนี้ว่าพอเรากินแล้วเราดีเราอะไรเงี้ยพราะเขาเราเห็นเขาเขาชอบแน่นจมูกบ่อยๆเราก็เลยให้เขาลองบีมดูไงอืมอ่าผลเป็นยังไงฮะ ผลผลก็คือว่ามันขับออกอ่ะจนสามีบอกว่าเอาอะไรมาให้กินเนี่ยจากที่แบบว่าขับยังไงหม่ถึงเลือดออกจมูกเลือดสดสดสั่งออกมาเลือดออกจมูกแล้วก็มีอะไรนะ่ะเสมหะเสมหะเขียวๆออกมาเต็มคอเลยออกมาเนี่ยเป็นเขียวๆเลยจากที่ร่างกายปกติอะแต่ลองให้เขาบิมดูอะเขาก็เลยแบบว่าเอาอะไรมาให้เขากินอะไรเงี้ยนี่กินไปแค่ไหนฮะวันแรกแล้วก็พอวันที่สองวันที่สองนี้เลือดออกเลย แล้วก็มาถามมาถามมาถามอาจารย์อีกอาจารย์บอกว่าสามีคุณเป็นไซนัสหรือเปล่าเราเป็นภรรยาเรายังไม่รู้เลยนะว่าสามีเราเป็นไซนัสเราก็โทรไปถามเลยป๋าป๋าเป็นไซนัสหรือเปล่าอ้าวป๋าเป็นไซนัสไม่รู้เหรออ้าวไม่รู้อ้าวแต่ด็อกเตอร์รู้คุณเป็นอะไรกันเนี่ยอ๋อคือโทรมาเล่าอาการให้อาการฟังไม่มาหาอาจารย์เลยที่ที่บริษัทเลยอาจารย์ก็บอกเลยว่าอาการแบบนี้น่าจะเป็นไซนัทสามีคุณเป็นไซนัสหรือเปล่าไซนัสอักเสบหรือเปล่ารุนแรงด้วยนะใช่ ให้สามีคุณกินต่อไม่เกินเจ็ดวันสามีคุณจะหายจากโรคนี้เลยแล,แล้วไอ้ทีม่มันออกมาเยอะๆเนี่ยมันอันตรายไหมครับประธานค่ะก็โทรไปถามเขาเขาบอกเป็นอ่าท่านนักเตอร์รู้แต่ว่าภรรยาไม่รู้แล้วก็มีหลายเรื่องที่คุณยังไม่รู้นะเอะผมมาแย่อะไรเขาให้ครอบครัวเขาแตกแยกแล้วแบบนี้เออแต่ทุกวันนี้เขาหายดี หายดีค่ะแล้วเชื่อไหมเชื่อค่ะเออศรัทธาเลยนะฮะค่ะนะฮะแล้วแล้วของของคุณนุชเองล่ะไอตอมทอนซินกับไมเกรนก็ตอนนี้ไม่เคยได้กินยาปฏิชีวนะเลยไม่เคยได้หาคุณหมอไม่เคยต้องฉีดยานานมาระยะกี่ระยะเวลาเท่าไหร่แล้วครปีกว่าแล้วค่ะตั้งแต่บิมเดือนกุมภาปีห้าสี่มาถึงตอนนี้แล้วตอนนี้นะนุชไม่ได้บิมทุกวันนะคะนุชบิมสองวันครั้งหนึง่งสามวันครั้งหนึง่งบางทีอาทิตย์หนึ่งอนะ่ะสองครั้งเองนะ เพราะว่าคือเราไม่มีอาการแล้วว่าขนาดฝนตกอย่างเนี้ยอ,อฝนตกอย่างเนี้ยเราก็โดนละอองฝนอะไรตลอดอะ่ะเรายังไม่เป็นเลยอะ่ะครับบอกว่าภูมิคุ้มกันสมดุลแล้วใช่ไหมครับอาจารย์ครับคืออาการเหล่านี้ก็เกิดขึ้นเนื่องจากการติดเชื้อครับเชื้ออะไรนี่ผมไม่แน่ใจนะครับคงจะเชื้อแบคทีเรียแหละนะครับเพราะมันติดเชื้อก็แพร่กันทั้งครอบครัวแล้วก็เรื้อรังครนะเรื้อรังโดยที่เราไม่รู้ว่ามันเรื้อรังเราก็คิดว่าเป็นการการแพ้ คือที่ที่ผมวิเคราะห์ได้ก็เพราะว่าเขาใช้ตัวสีเขียวใช่ไหมใช่ค่ะบินตัวสีเขียวนะครับแล้วก็หายไปทั้งลูกทั้งแม่แล้วก็ทั้งทั้งครอบครัวเลยสาเหตุก็เพราะว่าไอ้สีเขียวของเรามีความสามารถในการจัดการกับเชื้อราแบคทีเรียไวรัสและมะเร็งฉมังมากๆนะฉมังมากๆครับไม่ใช่เป็นยานะครับคือฉมังมากก็เพราะว่าไปทําให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันนะ ที่ไปจัดการกับอาการเหล่านั้นอ,อักเสบซึ่งเกิดขึ้นจากการ,รติดเชื้อนะครับก็เมื่อเชื้อถูกจัดการโดยเม็ดเลือดขาวที่ร่างกายที่เรามีอยู่เนี่ยถูกกระตุน้นให้มีความสามารถในการจัดการมากขึ้นนะเราก็หายมันง่ายแค่นี้เองเป็นวังของเราไม่ได้ไปฆ่าเชื้อโดยตรงครับเขาไปสร้างตัวเราเนี่ยเม็ดเลือดขาวในตัวเราเนี่ยให้มีความสามารถในการจัดการกับ สิ่งแปลกปลอมที่กําลังรงบเรากับเราอยู่ตอนนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือว่าปัจจุบันนี้เราบอกว่า,าถ้าแผนปัจจุบันถึงทางตัน <c oughs> ขอยนึกถึงการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลน,นะครับถ้าแผนปัจจุบันถึงทางตันให้นึกถึง การสร้างการปรับภูมิคุ้มกันการปรับภูมิคุ้มกันที่สมดุลนนะเอาละทุกวันนี้แฮปปี้ดีก็แฮปปี้ดีค่ะเราก็แนะนําคนที่เราลักคนที่เรารู้จักเนี่ยได้ใช้อย่างคุณแม่เนี่ยเป็นข้อเขา่าคุณแม่ก็ใช้บิมตัวสีชมพูมก็หายดีไม่ต้องไปผ่าเข่าอีกข้างหนึ่งเ<อ>พราะตอนที่ผ่าไปข้างหนึ่งอะยังไม่รู้จักบิมบนะคะพอตอนนี้ได้บิมอีกข้างหนึ่งก็ไม่ต้องผ่านะคะแล้วก็เบาหวานแล้วก็ หลายโรคมากกระเพาะาแล้วก็ปวดประจําเดือนอ,อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีอีกตัวอย่างหนึ่งที่แนะนําให้ให้ให้รู้จักนะคะบิมก็พี่ที่รักอีกคนหนึ่งที่นั่งข้างๆเนี้ยค่ะก็คือคุณฟ้านี่ค่ะ,คะที่แนะนําให้รู้